เอ้ยอันลักบักยมก่อนอยากกินบักยมนี่พี่น้องพี่เกียร์ พี่ยา ยมผู้ใดขอแน่เด้อ โอ้ แซ่บ นี่เนาะเพิ่นเอิ้นว่ากินคาต้น โอ้ ยังไงล่ะไป <laughs> แซ่บๆลับยม ลับยม อืมผม ไป ยมคาต้น ขอแน่เด้อเออเอาโลด คืออยากกินบักสม คืออยากกินบักสมพี่น้อง ไป ปาด เอามาตัวนั้นเดียว พี่น้อง เจียว อืม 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 สมเป็นไง เออ มันยังมีอยู่ อืมบักหลาย